บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ชูภารกิจไก่ไทยจะไปอวกาศหรือ Thai Food Mission to Space ในงานมหกรรมความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo 2023 หรือ SX 2023 ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารได้มาตรฐานสูงสุดระดับอวกาศ สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับผู้คนทั่วโลก บูธของ CPF ในปีนี้ชูภารกิจไก่ไทยจะไปอวกาศเนื่องด้วยประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกไก่เป็นอันดับ 4 ของโลก การได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับอวกาศ ถือเป็นครั้งแรกที่อาหารจากประเทศไทยจะได้รับรองมาตรฐานดังกล่าว สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ความปลอดภัยด้านอาหารขององค์การนาซาที่นักบินอวกาศสามารถทานได้ ปลอดภัยไร้สารตกค้างแบบ 100% ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของวัตถุดิบตลอดจนกระบวนการผลิตจึงมีส่วนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ขณะเดียวกันยังส่งเสริมซัพพลายเชนและเกษตรกรในห่วงโซ่การผลิตช่วยให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และดำเนินธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน โดยบูธของ CPF จัดแสดงในงาน SX 2023 โซน Better Me ชั้น G ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
CPF นะครับในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในผู้นำการผลิตอาหารนะครับโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นะครับเราก็ต้องการจะทำธุรกรรมของเราเนี่ยครับให้มีความยั่งยืนที่สุด สิ่งหนึ่งที่ต้องทำตอนนี้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทำอย่างไรนะครับให้การที่เราผลิตอาหารขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ดูแลสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน การที่บรรลุได้ตรงนี้นะครับมันก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางด้าน Engineering ทางด้านซอฟต์แวร์ทางด้าน Biotech การที่เราทำโครงการไก่อวกาศในครั้งนี้นะครับ พลังงานทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ในการ ให้ได้มาซึ่งไก่แล้วกันนะครับ แล้วก็จนมาเป็นชิ้นไก่เนี่ยเกิดจากการใช้พลังงานที่เราเรียกว่า alternative energy เรารวมไปถึงเรื่องการดูแลของการใช้น้ำเราก็ต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ตอนนี้เราทำโครงการวิจัย ร่วมกับทาง Food Lab ของ NASA การส่งอาหารเข้าไปบนให้นักบินอากาศทานทั้งหมดเนี่ยต้องผ่าน Food Lab อันนี้ แล้ว qualify ว่าไก่ของเราเนี่ยครับปลอดสารปลอดภัยเป็นไก่ที่มีคุณภาพดีนะครับ ตอนนี้อยู่ใน process ขั้นถัดไปนะครับว่าเราจะทำเป็นเมนูให้พร้อมทานเลยบนให้กับนักบินอวกาศ แน่นอนครับ เราก็อยากจะส่งเสริมความเป็นไทยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปพร้อม ๆ กันนะครับ
นอกจากนี้ CPF ยังส่งมอบความอร่อยในโซน Food Festival ด้วยผลิตภัณฑ์อร่อยจากพืชนวัตกรรม Plantech แบรนด์มิสซีโลและผลิตภัณฑ์ไก่ CP มาตรฐานอวกาศ ขณะที่โซน Marketplace นำผลิตภัณฑ์รักโลกสำหรับเพื่อนรักสี่ขาเจอไฮแอนจินนี่ที่มีคุณประโยชน์จากโปรตีนคุณภาพสูง จากกระบวนการผลิตมาตรฐานเทียบเท่าอาหารมนุษย์ ร่วมกิจกรรมสนุกและชมความสำเร็จในภารกิจไก่ไทยจะไปอวกาศ ได้ที่งาน SX 2023 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันนี้ถึง 8 ตุลาคม 2566